สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ในหัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้นั่นก็คือ นาฏศิลป์กับการแสดงท้องถิ่นนะคะ โดยคุณครูผู้สอนนางสาวจริยาโคสุวรรณพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ การแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านสี่ภาค ปัจจัยที่ส่งผลต่อความแตกต่างของการแสดงแต่ละท้องถิ่นนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ปัจจัย 1. สภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม 2. การประกอบอาชีพ 3. วัฒนธรรมในท้องถิ่น นาฏศิลป์พื้นบ้านสี่ภาค การแสดงที่เกิดขึ้นตามท้องถิ่นและตามพื้นที่ต่างๆของแต่ละภูมิภาค โดยอาจมีการพัฒนาดัดแปลงมาจากการละเล่นพื้นเมืองของท้องถิ่นนั้นๆ การแสดงพื้นเมืองเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ที่บรรพบุรุษได้สั่งสม สร้างสรรค์ และสืบทอดไว้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เรียนรู้และรักในคุณค่าในศิลปะไทยในแขนงนี้ การเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และช่วยสืบทอดจรรโลง และธำรงไว้เป็นสมบัติของชาติสืบไป การแสดงพื้นเมือง การแสดงพื้นเมืองเป็นการแสดงเพื่อก่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน และความบันเทิงในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจะมีลักษณะแตกต่างกันตามสภาพภูมิประเทศ สังคม วัฒนธรรม แต่ละท้องถิ่น ดังนั้นการแบ่งประเภทของการแสดงพื้นเมืองของไทย โดยทั่วไปจะแบ่งตามส่วนของภูมิภาค ดังนี้ค่ะ การแสดงพื้นเมือง 1. การแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือ 2. การแสดงพื้นเมืองของภาคกลาง 3. การแสดงพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4. การแสดงพื้นเมืองของภาคใต้ การแสดงพื้นเมืองในแต่ละภาคจะมีลักษณะที่คล้ายกันในเรื่องของมูลเหตุการแสดง ซึ่งแบ่งออกได้ดังนี้ค่ะ มูลเหตุแห่งการแสดงนะคะ 1. แสดงเพื่อเซ่นสรวง หรือบูชาเทพเจ้า 2. แสดงเพื่อความสนุกสนาน เทศกาลต่างๆ 3. เพื่อแสดงความเป็นสิริมงคล เป็นการรำเพื่อแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ หรือใช้ในโอกาสต้อนรับแขกผู้มาเยือน 4. แสดงเพื่อสื่อถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นอันเกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพ และวัฒนธรรมประเพณีเพื่อสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จัก ต่อมานะคะ การแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ เรามาดูลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือมีป่า ภูเขา และลุ่มแม่น้ำมากมายนะคะ อากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ ในทางภาคเหนือ ปะการแสดงทางภาคเหนือนะคะ เป็นลักษณะศิลปะที่มีการผสมผสานกันระหว่างชนพื้นเมืองชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไทยล้านนา ไทยใหญ่เงี้ยว ทำให้นาฏศิลป์หรือการแสดงที่เกิดขึ้นในภาคเหนือมีความหลากหลาย แต่ยังคงมีเอกลักษณ์เฉพาะที่แสดงออกถึงความนุ่มนวลของท่วงท่าและทำนองเพลง ประกอบกับความไพเราะของเครื่องดนตรีที่ปรากฏอยู่ในการฟ้อนประเภทต่างๆ รวมทั้งการแสดงที่มีความเข้มแข็งหนักแน่น ในแบบฉบับของการตีกลองสะบัดชัยและการตบมะพากนะคะ นอกจากจะมีลักษณะเป็นแบบพื้นเมืองเดิม ไทยล้านนา ไทยใหญ่เงี้ยว รวมถึงพม่า ผสมกันอยู่แล้วนะคะ ยังมีลักษณะการแสดงของภาคกลางรวมอยู่ด้วย ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชายานามว่าเจ้าดารารัศมี ทำให้อิทธิพลการแสดงของภาคเหนือในสมัยพระชายาเจ้าดารารัศมี มีลักษณะของภาคกลางปะปนอยู่บ้าง ทำให้สามารถแบ่งลักษณะการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือได้เป็น 3 ลักษณะ ดังนี้ค่ะ 1. ลักษณะการฟ้อนแบบพื้นเมืองเดิม เป็นการแสดงที่มีอยู่ตามท้องถิ่นทั่วไป เช่น ฟ้อนครัวทาน ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเทียน 2. ลักษณะการฟ้อนที่ได้รับอิทธิพลจากชาติอื่น อาทิ พม่า ไทยใหญ่ เงี้ยว เช่น ฟ้อนไต ฟ้อนโต ฟ้อนเงี้ยว 3. ลักษณะการฟ้อนแบบคุ้มหลวง เป็นการฟ้อนที่เกิดขึ้นในคุ้มของพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ซึ่งมีลักษณะการฟ้อนของภาคกลางผสมอยู่ เช่น ฟ้อนม่านมุ้ยเชียงตา ฟ้อนน้อยไจยา การแสดงพื้นเมืองภาคกลาง เรามาดูลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางกันนะคะ ภาคกลางอยู่ในที่ราบลุ่มมีความอุดมสมบูรณ์ ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ศิลปะการแสดงทางภาคกลาง การแสดงหรือการละเล่นของภาคกลางที่เกิดขึ้น เป็นไปในลักษณะที่สนุกสนาน หรือเป็นการร้องเกี้ยวพาราสีกัน เช่น เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว หรือเป็นการแสดงพื้นเมืองที่สื่อให้เห็นถึงการประกอบอาชีพ การแสดงพื้นเมืองภาคกลาง การแสดงพื้นเมืองภาคกลางได้แก่รำโทน รำกลองยาว ระบำชาวนา เต้นกำรำเคียว รำเย่อ การแสดงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะภูมิประเทศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่ราบสูง ภูมิอากาศแห้งแล้ง ทำให้การแสดงของภูมิภาคนี้มีลักษณะรวดเร็ว สะท้อนออกมาในรูปแบบการทำมาหากินและความเชื่อนะคะ ศิลปะการแสดงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะคล้ายภาคเหนือในการรวมกลุ่มของชนชาติต่างๆ เช่น ไทยลาว ภูไทย ไทยพวน แสก โซ่ แต่ละกลุ่มมีลักษณะแตกต่างกันตามเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ แต่ยังมีลักษณะคล้ายคลึงกัน เป็นการแสดงที่เกิดขึ้นเพื่อพิธีกรรมทางศาสนา และความสนุกสนานรื่นเริงในเทศกาลต่างๆ การร่ายรำจะมีลักษณะเฉพาะของการเคลื่อนไหวอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ก้าวเท้า วาดแขน ยกเท้า ส่ายมือ และการส่ายสะโพก เกิดขึ้นจากท่าทางอันเป็นธรรมชาติที่ปรากฏในชีวิตประจำวัน แล้วนำมาประดิษฐ์หรือปรุงแต่งให้สวยงามตามแบบท้องถิ่นอีสาน เน้นความสนุกสนานแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของชนพื้นเมืองกับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ การแสดงพื้นเมืองภาคอีสานจะมีทั้งการแสดงที่เป็นแบบดั้งเดิมที่มีการสืบทอดกันมา และการแสดงที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่น เป็นไปตามความถนัดหรือความสามารถของแต่ละคน โดยไม่มีระเบียบแบบแผน การแสดงแบ่งออกเป็น2รูปแบบคือ 1. วัฒนธรรมอีสานเหนือ ได้รับอิทธิพลมาจากลาว การแสดงส่วนใหญ่เรียกว่าเซิง เช่น เซิงตังหวาย เซิงบั้งไฟ 2. วัฒนธรรมอีสานใต้ ได้รับอิทธิพลมาจากกัมพูชา การแสดงส่วนใหญ่เรียกว่าเรือม เช่น เรือมจับกรับ เรือมอันเร การแสดงพื้นเมืองภาคใต้ เรามาดูลักษณะภูมิประเทศกันนะคะ ภูมิประเทศส่วนใหญ่ติดทะเลและติดต่อกับชนชาติมลายู จึงทำให้เกิดการผสมผสานทั้งศาสนา วัฒนธรรม และอารยธรรมจากกลุ่มชนหลายเชื้อชาติ เกี่ยวโยงถึงศาสนาและพิธีกรรมนะคะ ศิลปะการแสดงทางภาคใต้ นาฏศิลป์และดนตรีในภาคใต้มีลักษณะที่เป็นเครื่องบันเทิง ทั้งในพิธีกรรมและพิธีชาวบ้าน รวมทั้งงานรื่นเริง โดยมีลักษณะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ คือมีจังหวะที่เร่งเร้า กระฉับกระเฉง ผิดจากภาคอื่น และเน้นจังหวะมากกว่าท่วงทำนอง โดยมีลักษณะที่เด่นชัดของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีให้จังหวะเป็นสำคัญ ส่วนลีลาท่ารำจะมีความคล่องแคล่วว่องไว สนุกสนาน การแสดงพื้นเมืองของภาคใต้มีทั้งรูปแบบพื้นเมืองเดิมและแบบประยุกต์ที่ได้แนวความคิดมาแล้ว พัฒนาขึ้นเป็นรูปแบบใหม่ หรือรับมาบางส่วนแล้วแต่งเติมเข้าไปนะคะ การแสดงภาคใต้แบ่งออกเป็น2รูปแบบคือ 1. วัฒนธรรมไทยพุทธ เช่น รำมโนรา ระบำชนไก่ 2. วัฒนธรรมไทยมุสลิม เช่น รองเง็ก ระบำตารีกีปัด น่ารู้ วัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นมีความแตกต่างกัน ส่งผลให้การแสดงของแต่ละท้องถิ่นมีความสวยงามต่างกัน ปัจจัยที่ส่งผลต่อความแตกต่างของการแสดงในแต่ละท้องถิ่น คือสภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม อาชีพ และวัฒนธรรม สำหรับชั่วโมงนี้ก็ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ